นักเรียนดูนะ นักเรียนโน้ตตรงนี้เอาไว้เลย การหาค่า เอส หนึ่ง พี และ เอส สอง พี ผลต่างกันเนี้ยผลต่างกันเนี้ย เราสามารถหาได้โดยการใช้ตัว D เข้ามาเกี่ยวข้องอีกวิธีหนึ่ง นี่แหละวิธีนี้ที่เราใช้กันเยอะ D คืออะไรนักเรียนรู้ไหม D คือระยะห่างระหว่าง เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ดูให้ดีนะ เราจะหา P เราจะหาตัว node line กับ anti node line ที่เท่าไหร่ ระหว่าง เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เนี่ยเราจะหาได้อีกแบบหนึ่ง ผลต่างอันนี้หาได้อีกแบบหนึ่ง หมดเวลายัง นักเรียนดูรูปตรงนี้ ดูรูปนะ พยายามเขียนรูปด้วย เรียนดูนะครับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เป็นแหล่งกำเนิด คลื่นอาพันธ์สองแหล่ง มันอยู่ห่างกัน หมดแล้วเหรอ เท่ากับดี หมดเวลาแล้วนะคราวหน้าเราก็เจอกันก็แล้วกัน ดูนะห่างกันเท่าไหร่นะ ดี จุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางของมันเนี่ยเราลากเส้นไป ตั้งฉาก ดูนะครับนักเรียน แล้วตรงนี้เรามีฉาก มีฉาก ไอ้ฉากห่างจากแหล่งกำเนิดคลื่นเป็นดีใหญ่ P บนนี้ เป็นจุดที่เราต้องการหาว่ามันเป็น antinode ที่เท่าไหร่ นักเรียนก็โยง P ไป เอส หนึ่ง P โยง เอส สอง ได้นักเรียนจากตรงนี้นักเรียนก็ลากเส้นไปยัง P อันนี้เป็นจุด O มุมนี้เราอ่านว่ามุมเซตาสำคัญนะ มุมเซตาคือมุมอะไรมุมที่บัฟกับแนวบัฟเบนไปจากเดิม มุมที่เส้นบัฟกับปฏิบัฟเบนไปจากเดิม สมมติว่า อันนี้เป็นบัฟหรือปฏิบัฟก็ได้เป็นได้ทั้งคู่ นักเรียนจาก เอส หนึ่ง ลากเส้นลงมา ตั้งฉากกับ เอส สอง พี ให้ตรงนี้เป็นจุด B ดูนะ นักเรียนหา S อันนี้เป็น เอส หนึ่ง ก็แล้วกันนะ อันนี้เป็น เอส สอง จะได้เห็นว่า เอส หนึ่ง เนี่ยมันมากกว่า เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี ดูนะตามรูปนะครับนักเรียน ถ้ามุมนี้ เป็นมุมที่เล็กมาก มุมเซตาเป็นมุมที่เล็กมาก เอส สอง พี เนี่ย จะเท่ากับ พี บี ดูนะถ้ามันเท่ากับ พี บี นักเรียนก็ได้ เอส หนึ่ง อะไรนะ เอส หนึ่ง พี ลบอะไรครับลบ พี บี ก็ดึงเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ เอา เอส หนึ่ง พี ลบ พี บี มันจะเหลือเท่านี้ใช่ไหม ถูกไหม เหลือเท่านี้ไหม ใช่ไหมเอ่ย ใช่ นะครับ เพราะนั้นนักเรียนก็ได้เป็นลบ บี พี ก็คืออะไรนะ เอส หนึ่ง บี เอส หนึ่ง บี คือด้านนี้ มุมนี้เป็นมุมเซตา เป็นมุมเซตาด้วย เพราะนั้นนักเรียนดูเราหาด้านนี้ได้ ไซน์เซตาเท่ากับด้านนี้หาด้วยด้านนี้ ใช่ไหม ไซน์เท่ากับด้านนี้หาด้วยด้านนี้เพราะนั้นด้าน เอส หนึ่ง บี เนี่ยมันก็คือ เอส หนึ่ง เอส สอง ไซน์เซตานั่นเอง นี่เราหาผลต่างออกมาแล้ว เอส หนึ่ง เอส สอง คือใคร คือใคร เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยคือใคร ไม่รู้เหรอ โอ้ ความห่างระหว่างแหล่งกำเนิดคือตัวอะไรนั่นเอง D D ตัวนี้เขาต้องบอกเราทุกครั้ง เพราะนั้นก็คืออะไรนั่นเองนะ d sin theta เรียบร้อยเลยทีนี้ คืออะไรนะ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับอะไรนะ d sin theta เห็นไหม ถ้ามันเป็นเฟสตรงกัน เฟสตรงกัน ถ้ามันเป็นปฏิบัพตะกี้เราได้ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n lambda ใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ได้ d sin theta เท่ากับ n lambda ด้วย เห็นไหม เราปัด เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี ทิ้งไปเลย ก็ได้เป็น d sin theta เท่ากับ n lambda ถ้ามันเป็นบัฟล่ะ ถ้ามันเป็น bump line ในคดีเฟสตรงกันล่ะ นักเรียนก็ตะกี้นักเรียนได้อะไรนะ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda ใช่ไหม เพราะนั้นนักเรียนก็ได้ d sin theta เท่ากับ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda ในกรณีที่มันเป็นบัฟ ถูกไหมครับ หมดเวลาแล้วครับเอาเท่านี้ก็แล้วกันนะ